แล้ว
ม่วนเนาะ
เฮาไปแล้วเฮาไปหมอง สำบายจิตสำบายใจไปแล้วมีความสุขจังไปไปบ่มีความสุขไปเฮ็ดหยังขอยถามจังเอา
อยู่บ่ได้ขะน้อยเมือเฮาดีกว่า
เออคำที่อยู่ได้คำใจอยู่ยากเออ
อีหลีติขะน้อย เรียนอยู่บ้านเฮาก็จั่งม่วนกว่าเนาะ
เออ โอ้ยเรียนอยู่ไสก็ได้เป็นเจ้าคนนายคนคือกันล่ะ
อีหลีขะน้อยอีหลีเณรอยู่ได้บ่
เออ เอา เชื่อว่าเอาล้อมาจากกรุงเทพมีเงินอยู่500
ก็เลยว่าขะน้อยไห้ขะน้อยโศกนำ
เออให้นำเณรเดี่ยว
นอนไห้นำเบิ่ง TikTok ก็นอนไห้นำก็ได้ บ่ธรรมดา
คือบ่ไปเยี่ยมเลาแหน่
ขะน้อยอยากไปอยู่แต่ว่าหาโอกาสได้ยากยากเด้อขะน้อยสิว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด ก่อนสิไปเฮ็ดบุญขะน้อยผ่านอุปสรรคหลายแฮงก็สิได้บุญเด้อจักเป็นปากเป็นเสียงจักมีเหตุมีลางสมปิได้ก่อนสิได้บุญ ก่อนสิไปเฮ็ดสังฆทานหรือสิไปไสก็
โอ้ยคันสิเฮ็ดบุญมันยากเพราะปานนั้นก็อย่าเฮ็ดเถาะเอา
บ่มันมีอุปสรรคตัวขะน้อย
เฮ็ดอยู่เรือนก็ได้ ได้บุญคือกัน
บ่แม่น ว่าแต่เราสิไปได้แค่เฮ็ดอยู่วัดเนาะใส่บาตรหน้าบ้านก็ได้ขะน้อยนี่ก็ซ้ำสิได้ไปเฮ็ดบุญทางอื่นทางไกลขะน้อยสิบอกให้ฟังเด้อนี่
อืม
มีเหตุมีลางตัวคันบ่ปากบ่เสียงก็มีแนวนั้นแนวนี้ก็จั่งซี้ตั่วเนาะเทวดาเพิ่นจั่งว่า ไม่มีมารก็ไม่มีบารมี เฮาก็ต้องผ่านมารก่อนก่อนที่เฮาสิไปได้บารมีได้กุศล
เอาแม่เพิ่นขึ้นแล้วนั่น
เออ โอ้ยสิให้ขะน้อยรำให้เบิ่งอีกโอ๊ย ผู้คนสิบ่ว่าขะน้อยผีบ้าบ่บัดนี้เมาเหล้ามาละพอโอ๊ย <laughs>
เอา เพิ่นว่าจั่งซี้ตัวแม่ออก